สวัสดีครับ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับ ผมบ่าวหูดำครับพี่น้อง มาครับ มาลุยป่าหน่อไม้กันครับ ป่าหน่อไม้เฮาก็อึดแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยเกิดครับ เพิ่นดันเฮ็ดนาเบิดแล้วครับ เป็นหย่อมเป็นหย่อมอยู่ครับ พูน มากหลายครับ ได้เข้าป่าไปนะครับพูน จันจันนะครับ ไปครับพี่น้อง ไปรอลุ้นกันครับ ว่าจะหมานบ่เนาะครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะ สาวเฉิ่มกะสิพามาหาหน่อไม้ค่ะ มื้อนี้เนี่ยเบิ่งดูพี่น้อง หน่อไม้กะสิโป่งแล้วล่ะเนาะค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ได้โป่งแล้วเด้ค่ะ น่ะ
หลายตัวเนี่ย
หลายบ่ค่ะ พุ้นน่ะ หนึ่ง หนึ่งหน่อ หนึ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยรวมเนาะ สองหน่อนี่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ
สอง
สองหน่อนี่เด้ค่ะ กำลังงามงามเนาะ
เพิ่นทานเนาะอยู่ครับ
ดูค่ะ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ หน่อที่สาม
หน่อที่สามครับ
ที่สามปุ๊บ นี่ ปึ๊บ เกือบมาบ่ทัน ตัวนี้ยาวหมดละ
สาม
สาม พุ้น พี่น้องเห็นบ่ค่ะ
พอดีครับ
มันเสริมก็อดบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ลอยโป่งอยู่เนาะเธอเนาะ
สี่
สี่ ให้พี่น้องเบิ่ง เห็นไกลๆบ่ค่ะ
นี่ครับ
เสริมพี่สู้เบิ่ง
นี่ครับ อ๋อ ที่ห้า โอ้ หน่อใหญ่ตัวนั้นพี่น้อง
หน่อใหญ่ก็มีตัวน่ะ
โอ้ หน่อใหญ่ เอาไปนอน โอ้ หน่อใหญ่อยู่ในเลยครับ
มันเสริมมนต์นี่กันนะค่ะ
นี่พี่น้อง กองดินนะครับ อยู่กลางกอครับ
นี่ค่ะ ที่หก
ใช่
เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย พุ้นน่ะกลาง
กองกลาง นั่นไป โอ้ หน่อใหญ่ครับ
อันนั้นสี่ไปพุ่นนี้ปะเนี่ย นะ แนวนี้เนี่ยนะ
โอ้ หลายครับ หลายครับ
มันจะต้องเป็นตอเดียวกันนี่แหละ ขนาดน้อยนึง
ชี้ไปไหน ชี้ไปไหน ไปครับ
เห็นปะ
แม่นแล้วเหรอ
นี่
นี่
ค่ะ งามๆ ไป หน่อใหญ่กันนะคะ
นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย สุดๆ ก็เลยลืมเอาถุงมือมา เอา
โอ้ ลืมถุงมือครับ
พี่น้อง ลืมถุงมือค่ะ
มื้อนี้ก็หน่อไม้ โอ้ หมานหมาน กอเดียวครับ
กอแรกก็พอแห้งแล้วเนาะ กอแรกก็ได้ต้มละ หนึ่ง สอง โอ้
ไหนอีกเหรอ
ย เสริมลืมถุงมือ ว่ามันอยู่หน้ารถมีบ่เธอ
บ่มีเธอ เนาะ แม่น
สอง
ไปทางไหนอีกครับ
ไหนอีกค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ หาฮูกัน บ่ได้เอาถุงมือมาบัดเนี่ย โอ้ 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 โอ้
สาม
คนทางในอีกค่ะ
หมดนี่ครับ
นี่เนาะอีกตัว นี่ค่ะ
นี่หน่อหนึ่งครับ นี่สอง
อีกหน่อหนึ่ง
สาม
โอ้ยฉันอยากมีหน้าตีมีเบื้องนี่
หมุนไปเยี่ยมพี่น้อง
เอาแหนงก่อน
ถึงแล้วครับ
หนึ่งค่ะ พี่น้องเบิ่งดิ
นี่เนาะหนึ่งครับงามเลย
โอ้งามนี่ พี่น้องกำลังเกิดผมดู โอ้สวยเลยค่ะผมนะ
ไปครับ
น้องแบบไงนี่นี่ นอนหนึ่ง สอง นะ น้องงาม น้องงามค่ะนะ
ไปครับครับจอง
อันนี้มาเกาะกัน
นอนอยู่ไหนครับมีนอนน้ำ
แต่ละตกปักลงหันน้องหัน
ถึงปะ
น้อที่ฉันอยู่มาเธอที่ใส่
น่ไปปะ
แต่หังหมดเนี่ย
หมดแดงหมดแดงใช่ครับ
ได้ปะเธอ ได้ละค่ะแล้วน้องใหญ่แบบนี้เนาะเธอเนาะ
คิวเรียพี่น้อง
อยู่ค่ะ
แล้วหมุนเขาไว้ข้างในนั่นกันครับ
หนึ่งเดี๋ยวพี่น้องเห็นบ้านน้องใหญ่
นอนนี่ครับ
ก็อันน้อยหน่อยเจ้าเนาะ
นี่น้อง
มีน้อยหน่อยพร้อม
ถึงมาถึงมาถึงมา
เด้อ เอ้ย
อ้าวถ่ายข้างหลังครับพี่น้อง มันน้อยยังไงครับ
น้อยใหญ่ค่ะ
ถึงมา
โอ้
โอ้หนองงามครับ
น้องงามละมือเนี่ย ดูค่ะคุณน่ะ พี่น้องคุณน่ะ
มันงาม
ไปหอนค่ะ
น้องเบิ่งครับพุ่น กอเดียวครับ
โกเดียวมือเนี่ย งามค่ะ
สอนน้องใหม่เขาเนี่ย
หอนค่ะมือเนี่ยคุณน่ะหมานละค่ะหมานเหง
เป็นในที่ก่อกลับครับ
เมน ยังซีได้ซีดก่อก็ได้ต้มไงล่ะค่ะ
บ่เขา
น้องใหม่ว่าเขาอ่ะ
บ่เขา
<laughs>
โอ้สอนครับ
มันสอนยังไง
กำลังเป็นตาแซ่บเลยครับนี่
เรื่องเป็นตะแสบนี่ โอ้สีแสบที่สุดเลยเนี่ยพี่น้อง มันจะมีน้ำใหม่แสบเพิ่นสิมักตั้งกันก็คือ แบบนี้เนาะเธอเนาะ
แม่น
แบบนี้แล้วก็แม่นอันอีหยังก็ล่ะน้องนางดิน น้องได้ดินกับสีแสบหวานๆค่ะน้องสีเพิ่นสิแสบหอม นอกกระสะได้เนี่ยค่ะ ดูค่ะ สอนนี่ มาเห็นก่อนี่กะ ก่อนี่กับก่อหมานเฮาอยู่ตลอดอยู่ดอกแล้วเนาะเพราะได้กินน้ำก่อนี่แหละค่ะเพิ่นเป็นก่อไผ่ไหม นั้นก่ออื่นเพิ่นขึ้นขี่มาละ บ่ค่อยมีเนาะ แต่ว่าเฮาก็เลยพอต้มได้แซ่บนี่ แซ่บน้ำแหนงนี่แหละ พอได้แซ่บค่ะ นี่เนาะ
นี่
ซ้ำนี่หมดนี่โอ้ ทำไมนะ
เป็นงามเองมือนี้
งามอีหลี
แล้วก็ก่อแรกก่อหมาน
ก่อหมานก่อแรกปุ่นนะต้นน้ำงาม มีต้นน้ำสวยๆดูพี่น้อง บ้องนี่ก็จะติดตัดแล้วค่ะ
ย่างเขาไม่เห็นแล้วนะเห็นก่อนเนี่ย
นี่ประมาณนี้ เห็นเป็นจะเสบเลยนะ สีก็ดอกกระเดยเยอะกะเหลวเลย กระดอกกระเด ภาษาอีสานกระดอกกระเดค่ะเป็นอย่างกะ
กระดอกกระเดียป่ะ
ภาษากลางที่ว่าจังซี่บ่แล้วกระดอกกระเดือมันหลายตัวเนาะ กระดอกกระเดก็คือ ชี้ไปทาง <laughs> ชี้ไปทางนั้น
ทางนี้
ชี้ไปทางโน้นทางนี้
ทางนู้นทางไหน
ทางนี้ทางโน้น กระดอกกระเด ภาษาอีสานนี่นะพี่น้องเสนอภาษาอีสานกันนะค่ะ พี่น้องเพิ่นแห่งให้เนี่ยเราเสริมแนะนำเขาเสริมเขามาหลายอยู่ค่ะให้ว่าภาษาภาคกลางมันแน่เพิ่นบางคำเพิ่นฟังบ่ค่อยรู้เรื่องค่ะ เพิ่นฟังบ่ออก
ถ้าเสียงวัวมาถือครับ
เราจึงก็บอกบ่เก่งเด้อพี่น้อง เพราะภาษาไทยบ่ค่อยเก่ง ย่านปล่อยไก่ดูอยู่ค่ะแม่น
ลองสูบดูได้ครับ
ลองสูบดูได้นะคะแบบใครเกิดก็ ลองสูบดูได้นะคะ
หมดแล้วหมดหลายเลยหอนเร็วๆหมดมาหลายแล้ว
หมดหลาย หมดหลายเขากับมาฮอนใส่หมดนี่ละ แนวกินเพิ่นเด้ เพิ่นเฝ้าอยู่ แล้วไปเถอะ
ยังหลายอยู่คุณเต็มเลย โอ้หลายๆอยู่ตัวนี้ก็เดียวนี่
หลายแล้วเนาะ เอาหมดเพราะว่ายามนี่มันอึด มันไม่ได้พอง่ายๆเด้พี่น้อง ได้ต้มละเถอะเครื่องก่อเดียวได้ต้มแล้ว
ก่อเดียวตาไม่อีกครับ
นี่แหละมือมัน
ตาหมานมาเหรอ
กระต้าจะเสริมสารเองเด้อค่ะ เสริมสารกระต้าเป็นเยอะ ตอนนี้สิลืมแล้วไปพูดนี่ คิดว่าพ่ลืมดอกมั้ง ว่าเขาเรียนสั่นๆนะคะ เรียนน้ำรุ่นพี่เพิ่นไปขายเกิบน้ำ เนี่ยสายกระต้าเนี่ยสายที่ว่าเพิ่นมัดของมาปกติเอาทิมของเสริมนะเสริมกับคอมูไว้เก็บไว้ย้อนเขาจะมาสานกระต้า เขาก็ไม่ได้ซื้อสายนี่อีกจากที่ว่าสิทิมเขาก็ได้กระต้าใส่ สารตั้งหลายหน่วยไปแจกพี่น้องน้ำ ว่างหันเฮ็ดงาน ให้แม่ยาน้ำ หน่วยใหญ่
เบิดแล้ว
เอาหมดแล้ว
นี่แหละ
พูดนะ
งามครับนี่
นองามค่ะนี่ตัวแม่นอเกิด มันอ่อนดิเดี๋ยว มันอ่อน กินมันมืดอ่ะ ถึงเพิ่นจะตกไปเนี่ยถึงเพิ่นจะเป็นสีพออ่อนแต่ว่า
นี่
พูดนะโอ้ งามนี่เนาะเถอะเนาะ ดูพี่น้องพูดนะ สอน สอนมือนี่ มาน แต่ยังสิจะหาโนเนาะ เบิ่งดูพี่น้อง
กอ
กอเดียวค่ะ พุ้นนะ มันต้องมวยทางนี้กัน ดูค่ะพุ้นนะ เห็นบ่ พุ้นนะค่ะ
ครับ นี่ครับ กอเพิ่นกี่เหลืออยู่นี่ครับ เลาะคูสา เหลือบ่หลายแล้วครับ นี่ เลาะไปนี่ครับ แล้วก็เลาะไปเรื่อยๆครับ ไปครับ หมุนเข้าไปครับพุ่น หมุนเข้าไปนะครับพุ่น หมุนเข้าไปซ่องครับ บ่มีก็หมุนออกมาอีกครับ
ซ่องเบิ่งว่าเฮารู้จักหม่องอันกอใดเป็นกอใดแล้วเนาะค่ะ มันบ่เกิดกอนี้
ไปครับ นี่
นี่เนาะหนึ่ง ค่ะ
ครับ หน่องามเลยครับ หน่อหาก็เกิดเลย
จะเกิดยังไงเลย ไปก้นเอา
โอ้ หน่อย
พี่น้องพุ้นนะ
เดี๋ยวเถอะ
งามคัก
เอาไปครับ นี่ โอ้ย หน่อดินตัวนี้ครับพี่น้อง
น้องดินก็มี
หน่องาม
หน่องามพี่น้อง
ไปครับ มาครับพี่น้อง หมุน
ขันน้ำมาค่ะ
ได้เวลาหมุนครับ
น้ำหนองนี่เนี่ยพี่น้อง ดูน้ำปีนี้นะยังเต็มอยู่ค่ะ สิเดือน 6 แล้วก็ยังน้ำเต็มอยู่เนาะ
ไปนะครับ การตูดตาไปเรื่อยครับ นี่พี่น้อง
มันต่อเพิ่นอยู่ โอ้ย สองแหนงค่ะ
ครับ
โอ้
พี่น้องเบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง
เด้อ
พี่น้อง
พี่น้อง
เอาข้ามทางกันมาหากันจังได๋ ไป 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 โอ้โห โอ้
ออกมาเดี๋ยวจะไปใกล้
ไป
นั่น นั่น เห็นบ่
เขาหูแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ไปครับ
ไป ไป
ไปครับพี่น้อง ไปครับ
ไปแล้ว
มาหมุนแล้วครับปลานี่ ไปปลาไหมครับ
แต่ว่าก็ยังมันก่อนอยู่ดิ
นี่ปลาหมุนเด้อ ไปครับ
ตัวนี้เขียว
นะครับ ปลาออก
โอ้ เป็นตาย้านบ่พี่น้อง
ปลาหมุนออกครับ
ย้านเด้อค่ะ งูเห่า แผ่แม่เบี้ยเลยเนาะเธอเนาะ
แผ่เบี้ยเขา
พี่น้องเห็นบ่เธอว่า
เห็นอยู่เธอ ไปครับ นะครับ หนีมาอีกโคกหนึ่งครับ เมืองโคกนี่ครับอันนี้ เพิ่นขึ้นขี่หลายแล้วครับ โอ้ครับ ดุดเป็นไฮ่นาบัดครับ ไป นี่หน่อไม้ครับ
นี่จ้ารถเอาต้มค่ะ
ไปครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นตัวไหนนะพี่น้อง งามนี่ กำลังสวยเลย หนึ่งหนอ ดูพี่น้อง แต่มันไม่น้ำแรงนะเธอหน่อยเนาะมันสนใจนอนนี่พอ
หานอมเต็ม
งามงาม
ก็ไปเห็นอีกนอนึงครับ
เกณฑ์บทว่า นี่ นอนนึงเจียขาดู งามหิง สอนสอนพี่น้อง
อีกนอนึงครับ
นอนนึง ก็ต้องไปป่าทางเจ้าดินะ
ไปครับ นี่นอนึงดีดีครับ
ดีดี ตาเต้าพี่น้อง
หมุนครับ สองมาเลยโอ้มีแหนงจันเหรอ
นี่น้องงามอยู่ โอ้ย ข้างในอีกสองนอค่ะ
ไปครับ นี่หน่อไม้มา นี่อีกหน่อ
ดูพี่น้อง
สอง สามห้าหกหน่อครับ
สอนอยู่ค่ะ
ไปครับ
พอของซีเนี่ยกับใคร
เดี๋ยวอีก
เนี่ยดู
หน่องามเนาะ
งามนี่เนี่ย กำลังสวยพี่น้อง
ไป
ไปค่ะ เห็นปะนอนค่ะ น้อง ค่ะ ค่ะ
เขาให้หมุนออกมาแต่กล้องหมุนออกมากันครับ ก้มลงต่ำๆต่ำ
โอ้ย
ไป
ปานทหารเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหด้วยค่ะ
งูหน่อยครับ
ไอ้น้อยค่ะ
ไป หน่อยนี่ครับ หมุนมาตรงนอนต่อครับ นี่ข้างๆกันนี่มันอย่างหน่อย งามแน่นอนนี่
ค่ะ งามงามค่ะ
แหนงหน่อยอีกแหนงหนึ่งมันทั้งเทิงกัน เห็นบ้างเทิง ถึงแล้ว
ถอยกันนะครับ
งามอยู่ดิ
งามอยู่
งามครับ
งามอยู่ค่ะคุณนะ
นี่แหนงหนึ่ง ไป
ไปค่ะ
ต่อครับ พูดครับคนอยู่ในป่าครับ นี่มาเถอะ ฝนครับได้ยินเสียงครับ คนครับฟังเสียงหักเอาครับ แดดก็ร้อนครับโอ้มื้อนี้แดดร้อนหลายเนาะครับ ป่าก็หกครับค่อยๆหมุนไปทีละหน่อยทีละหน่อยครับ หมุนเข้าไปถึงมงโล่งก็โล่งครับ
ค่อยๆหาค่ะ
ไปคุณ หมุนออกมานะครับ
เขามายากหลายพี่น้อง หูหน่อยๆค่ะ อุ้ยตาย หน่อยก็ให้หน่อย นี่ ได้อยู่ค่ะ จะพามาหอนพี่น้อง
อาศัยโฮมมันครับนั่งโฮมมันครับ
เพิ่นขึ้นยาว ขึ้นยาวละ ขึ้นยาวแล้วพี่น้อง จะไปได้กินตัวเนี่ย ยังว่าซุ่มเอาค่ะก็ได้ซีเขียวของเขาไปโลดพอได้อยู่พอได้เหลี่ยม1 2 3ก็ได้1 2 3 น4 5กะพอได้เหลี่ยม นี่คันแดงสิ่งเป็นมดกะโอ้งามคักพี่น้อง
พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง
พอได้กินค่ะมาแตะละเฮือนอ่ะ
เพิ่งที่มาเอามาใส่น้องใหม่ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ยังนึกอยู่ว่าเขาเกิดมาตั้งแต่นี่พี่น้องงามบ่น้องใหม่มื้อนี้นะ ดูค่ะ งามเนาะ
งามคักมื้อนี้
นี่นะ ทำไมน้องใหม่งามอยู่เด้มื้อนี่ เห็นป่ะ นี่ ดูพี่น้อง สวยอยู่ค่ะดูนะ น้องงามตัวเนี่ย ดูนะ ส่วนได้น้องใหม่งามมื้อเนี่ย งามหมดตัวเนี่ยซ้ำเนี่ย บ่อนั่นกอเดียวกัน จบนะเธอเนาะ
แม่นครับ
จบหลาย
คนหลายๆครับ
มึงดูค่ะ โสพี่น้องกัน ดูค่ะพุ่นนะ ซ้ำนี่ก็สิได้เงินเป็นร้อยอยู่นี่นะค่ะขั้นต้มไปขายนะพี่น้องมึงดูค่ะพุ่นนะ
เครื่องครับ
งาม พุ่นนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้ซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้อง หามาพี่ละค่ะป้าพุ่นนะมึงดูค่ะโคกนะ
แม่หลายครับ
บ่แม่นหน่อยๆเด้อค่ะ ยางมาไก่ละกันมีแตะปลามีแตะดงพุ่นละเนี่ยเพราะว่าก่อนทำไมมันอึดแน่เลยเนาะค่ะสมมุตินี่ฉันได้กับฝากเป็นกำลังใจแน่เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กับน้องใหม่ก็ได้หลายอยู่ดอกเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ